สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับ ประจำสัปดาห์ที่วันที่ 16 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม นะว่าดวงชะตาของคุณในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับจะมีดวงดาวอะไรซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้างก็จะมีดาวพระอังคารย้ายวันที่ 16 ตุลาคม 67 เวลา 7:07 น.นะครับย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับตำแหน่งเป็นปราเกษตรนะต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ย้าย 17 ตุลาคม 67 เวลา 4:57 น.นะครับอาทิตย์นี้ก็ย้ายเข้าสู่ราศีตุล นะตามด้วยดาวอังคารเดินมนนะครับ 19 ตุลาคม 67 เวลา 8:06 น.อังคารเข้าสู่ราศีกรกฎตำแหน่งเป็นนิจ นะครับแล้วก็ตามด้วยดาวพระพุธเดินมนนะ 24 ตุลาคม 67 นะครับหลายคนก็รอคอย นะ 4:45 น.พุธนี้เข้าสู่ ราศีพิจิกนะครับในดวงชะตา นะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ FC แฟนคลับที่ติดต่อมาดูดวงชะตาเสริมดวงนะครับเทียนอีกคุยนางแล้วก็มาดูฮวงจุ้ยออนไลน์กับอาจารย์เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับลูกศิษย์ที่อยู่ประเทศอเมริกา นะคุณแสงโสมเฮงสกุลนะครับได้ส่ง coffee กาแฟจากอเมริกามาให้อาจารย์โอ้โหสตาร์บัคซะด้วยนะอร่อยอร่อยนะครับก็ขอให้ร่ำรวยประสบความสำเร็จถูกลอตโต้รางวัลที่1ในงวดนี้เลยไม่กี่วันเนี่ยเอาไปเลยครับร้อยล้านพันล้านประสบความสำเร็จนะ รวยๆแบบนี้ไม่ได้ต้องสวดโกปีให้อย่างอร่อยอร่อย โอ้ยเข้มข้น โอ้ยห่อ <laughs> นะ นะครับมันคือความสุข เพราะฉะนั้นความสุขของคนราศีกันเนี่ยนะครับความสุขของคุณอยู่ที่ไหนครับ ความทุกข์ของคุณอยู่ที่ไหน ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่จิตใจครับอยู่ที่ใจของคุณนะ สุขก็หนอทุกข์ก็หนอ นะครับคนราศีกันคุณมีดาวพระราหูเล็ง มันเป็นปินทุบาทเป็นในเรื่องของเงาแห่งกรรม นะครับถ้าคุณเนี่ยนะเป็นคนดีสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะครับคุณก็จะสามารถที่จะรอดพ้นปลอดภัย จากดาวพระราหูได้ นะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนไม่ดีสร้างเวรสร้างกรรมอันนี้ก็มีปัญหาอุปสรรคจะเกิดความเสียหายนะเพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้จะเป็นผลดีในดวงชะตา นะครับช่วงนี้โชคลาภเงินทองเศรษฐกิจประเทศก็ดีขึ้น หุ้นก็ดีขึ้น นะ ถ้าอุ๊งอิ๊งยังเป็นนายกต่อไป นะครับ2 ปีเศรษฐกิจและหุ้นจะดีขึ้น แต่ถ้าไม่นะมีปัญหาการเมืองขัดแย้งอิจฉาริษยามัน ก็เหมือนเดิมครับอาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำ นะอันนี้ก็แล้วแต่นะ อันนี้มาพูดถึงในดวงชะตาเนี่ยอิทธิพลดาวศุกร์เสริฐเนี่ย16 ตุลาคม 67 ที่ผ่านมา ศุกร์เข้าสู่สหัชชะดีกับคนตุลดีกับคนกันนะ คนกันนะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร เป็นนักธุรกิจ เป็นนักกีฬา ก็ตามสบายแล้วแต่ศุกร์สามดังนี้จะเจริญยิ่ง ยกให้เสมอพงษ์ นะศุกร์เป็นประในดวงชะตาของคุณเนี่ยทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จก็ทำไป ทำให้ดีที่สุด นู่นนี่นั่น นะครับขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง นะจะขยันขันแข็งขนาดไหนจะมีความรับผิดชอบขนาดไหนจะมีความตั้งใจขนาดไหน นะ แล้วก็ดวงชะตาของคุณดาวต่อมานะครับ เดี๋ยวศุกร์ของคุณมีความสำเร็จดี นะแล้วก็มีรายจ่ายภาษีสังคมต่างๆแต่ก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน นะครับดาวต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ย้าย17 ตุลาวันนี้ 17 ตุลาวันนี้ช่วงประมาณ4 ทุ่มตีซะ5 ทุ่มไป นะครับ อาทิตย์เข้าสู่ภพการเงิน นะครับวินาศกระดุมพระ ความเสียหายนำเงินนำทองมาให้คุณจะได้ในระดับหนึ่ง ได้เงินอย่างลับๆอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จได้เงินยังไงก็ได้เงิน ต่อมาดาวอังคารเนี่ยนะครับมนวันที่19 ตุลาคม67 8:06 น.อังคารมนเข้าสู่ราศีกรกฎเรือนพระจันทร์ เป็นนิจ นะครับมรณะราภะโชคลาภทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนหรือความมรณะนำลาภมาให้ ก็มาเป็นนิจ นะสหัชชะราภะสังคมนำลาภมาให้ด้วย โชคลาภนะครับแต่ว่าถ้าจะให้มาเยอะ ได้มาเยอะ คุณต้องตามดาวพระจันทร์ นะครับนี่คือเทคนิคเคล็ดลับในดวงชะตา ดาวอังคารอยู่ตรงนี้ยาวนะไม่ได้อยู่แป๊บเดียวไม่ได้อยู่45 วันนะมนอยู่ตรงนี้นู้นนะ ไปยัน 25 มกราคมปีใหม่ไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดาวจันทร์อยู่ราศีพิจิก <coughs> อยู่มรณอยู่เมษ2 วันครึ่งช่วงนั้นคุณจะได้เยอะหน่อย โชคลาภก็ได้เยอะความสำเร็จก็ได้เยอะเป็นกอบเป็นกำ นะครับอันนี้มาพูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระพุธพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกันเนี่ย นะครับช่วงประมาณ กลางเดือน สัปดาห์นี้นะครับ คุณก็มีโอกาสที่ดี ในเรื่องของสัญญาต่างๆธุรกรรมแล้วพอหลังจากวันที่24 ตุลาไปแล้วพุธเข้าสหัชชะให้ระวังคำพูด นะครับจะมีปัญหาอุปสรรค และดวงของคุณก็ออกสังคมบ่อยมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเพื่อนเยอะสังคมจัด นะครับนะการงานติดต่อต่างๆถือว่าดี นะก็ทำให้เต็มที่ไป ถ้าดาวพุธคุณในช่วงสัปดาห์นี้ คำพูดให้ระวัง 18 19 18 19 ตุลาคมต้องระมัดระวัง นะครับคุณจะต้องกล้าในการตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แล้วพอวันที่20 ตุลาไป ก็ดีขึ้น นะมีโอกาสได้กินของอร่อยๆ นะครับแล้วก็วันที่25จะมีคนมารักมาชอบ แล้วมันก็จะเริ่มดีขึ้นของคุณเนี่ยสบายขึ้นไปหน่อยคือ27นะ27 28ไปสบายแล้ว สบายแล้วจ้า <laughs> เพราะเป็นราชาทุกอย่างจะราบรื่น นะครับแต่ อันนี้มาถึงพูดถึงคำพยากรณ์เพิ่มเติม ดวงชะตาคุณจะต้องอดทน ในการทำงานจะประสบความสำเร็จการเงินยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับการติดต่อสื่อสารนู่นนี่นั่น ส่วนความรักจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับหรือว่าในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆคู่มิตรหุ้นส่วน เพราะดวงชะตาคุณดาวพฤหัสอยู่สู่พระ นะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือ นะครับโอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตาของชาวราศีกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ